สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีทรงน้อมนำพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชภารกิจต่างๆของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะด้านงานส่งเสริมมูลนิธิศิลปาชีพ ซึ่งถือเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ดังพระราชดำรัสพระราชทานในงานวันสตรีไทยประจำปี 2562 มีความว่า ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดั่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษาและต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมี แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี ขอให้ทุกท่านณที่นี้โปรดร่วมมือร่วมใจ และเป็นกำลังร่วมกับข้าพเจ้าในการเผยแพร่สายธารแห่งพระบารมี สู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืน ด้วยพระราชภารกิจที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระองค์ก็ทรงเอาใจใส่ในงานทุกอย่างอย่างเต็มกำลังความสามารถ และก็ได้เสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานเป็นการส่วนพระองค์อย่างเสมอ ทั้งยังโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งหลายครั้งพระองค์ก็จะทรงขับเครื่องบินพระราชพาหนะด้วยพระองค์เอง เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ถือว่าเป็นพระราชินีนักบินคู่พระบารมี โดยทุกครั้งที่พระสงฆ์นิกรมาเฝ้ารับเสด็จต่างก็ปลาบปลื้มปิติด้วยพระสิริโฉมที่งดงามจับตา และพระราชจริยวัตรที่จับใจ โดยเฉพาะความอ่อนน้อมต่อพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ มีความเป็นกันเองยามเสด็จท่ามกลางพระสงฆ์นิกรที่ทรงแย้มพระสวนโบกพระหัตถ์ทักทายพระสงฆ์นิกรตลอดเส้นทาง ยิ่งในช่วงก่อนการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พระองค์ก็จะเสด็จเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ตลอด พร้อมกับทักทายและมีพระราชปฏิสันถานกับพระสงฆ์นิกรอย่างใกล้ชิด โดยทรงยื่นพระหัตถ์ไปให้ประชาชนจับอย่างไม่ถือพระองค์ เมื่อพระสงฆ์นิกรขอถ่ายรูป พระองค์ก็จะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณฉายภาพร่วมอยู่ด้วย ทรงมีความเมตตากับประชาชนทุกผู้ทุกนาม ตลอดถึงทรงถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยพระสุรเสียงเอื้ออาทรต่อเด็ก ผู้หญิงตั้งครรภ์และผู้สูงอายุ ไม่เพียงทรงงานด้วยความวิริยะอุตสาหะท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีก็ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และได้พระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน ทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องช่วยหายใจ หน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ ชุด PPE รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน รถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย ห้องตรวจเชื้อ ถุงยังชีพพระราชทาน เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สมเด็จพระราชินีทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ผ้าไทยในทุกวาระโอกาส ดังที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงฉลองพระองค์ผ้าไทยในทุกวาระโอกาส ทรงเห็นคุณค่า สนับสนุนการทอผ้าไหม และทรงเปลี่ยนแปลงผ้าไหมไทย รวมไปถึงผ้าไทยพื้นถิ่นต่างๆ ให้เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในทุกฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงตัดเย็บขึ้นอย่างประณีตและงดงามยิ่งนัก เมื่อใดที่เสด็จทรงงานก็จะฉลองพระองค์ผ้าไหมไทยและผ้าไทยพื้นถิ่นต่างๆ มีทั้งฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิรดา ฉลองพระองค์ดีไซน์ตามแบบสมัยนิยม ที่ตัดเย็บโดยผสมผสานเอกลักษณ์ความเป็นไทยจากผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมจก ผ้าขิดไหม ผ้าไหมลายลูกแก้วเป็นต้น ไม่เพียงเท่านั้น ฉลองพระองค์หลายชุดที่ทรงสวมใส่ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อสื่อความหมายถึงสถานที่ที่พระองค์เสด็จไป ดังเช่นในการเสด็จสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์เป็นอีกหนึ่งความหมายในการเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยทรงฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ร่ายลายสำเภาหลงเกาะสีเขียว เกล็ดหมี่สีทอง ซึ่งทั้งสองสีก็เป็นสีประจำชาติของประเทศออสเตรเลีย โดยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้นำประเทศ และประสงค์นิกรชาวออสเตรเลียอย่างยิ่ง และในการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์ผ้าลูกไม้อย่างชุดย่าหยา พระภูษาผ้าบาเตะ หรือเมื่อครั้งเสด็จไปทรงงานที่จังหวัดเชียงใหม่ พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์ผ้าไหมพื้นเรียบ ผ้าปักชาวกะเหรี่ยงเป็นต้น นอกจากฉลองพระองค์ผ้าไทยแล้ว ก็ยังทรงกระเป๋าถือทุกใบ ล้วนรังสรรค์ขึ้นจากภูมิปัญญาไทยทั้งนั้น ทั้งกระเป๋าย่านลิเภา กระเป๋าผ้าไหม อีกทั้งยังทรงถือกระเป๋าฝีมือชาวบ้าน นำมาซึ่งขวัญและกำลังใจของประชาชนเป็นอย่างมาก ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ของสมเด็จพระราชินีที่จะยึดมั่นสืบสาน รักษาและต่อยอดแนวทางปฏิบัติ และพระราชภารกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ได้ทรงทำเป็นแบบอย่างไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความอ่อนน้อมถ่อมตน และความไม่ถือตัวเวลาเสด็จไปเยี่ยมราษฎร และพูดคุยกับชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่ารักพระราชินีเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความที่พระองค์ทรงยึดมั่นในปณิธานดังกล่าว จึงปรากฏเป็นภาพที่งดงามออกมาให้เห็นทุกครั้งเมื่อคราวที่พระองค์เสด็จไปในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือพื้นที่ชนบทห่างไกล ความเมตตาของพระองค์เปรียบเสมือนหยาดน้ำฝนอันฉ่ำเย็นที่หลั่งรดลงบนหัวใจของพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งแผ่นดิน